อย่ามองหาสิ่งที่ทำให้ทุกข์ ควรหาสิ่งที่ทำให้สุข เข้าใจแหล่งที่มาของความทุกข์ พูดถึงว่าทำไมเราถึงมักจะหลงไปหาสิ่งที่ทำให้ทุกข์เช่นการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น หรือการแสวงหาความสำเร็จในสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องมี เรียนรู้ที่จะหาแหล่งความสงบ สังเกตและค้นหาสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกสงบ เช่นการฝึกสมาธิการใช้เวลาทำกิจกรรมที่เรียบง่ายหรือได้อยู่กับธรรมชาติ และการพูดคุยกับผู้คนที่ทำให้รู้สึกถึงพลังบวก เทคนิคในการจัดการอารมณ์ การจัดการอารมณ์ที่ทำให้หลุดพ้นจากการครุ่นคิดเชิงลบ เช่นการฝึกการหายใจลึกๆ การจดบันทึกเพื่อระบายความรู้สึก และการฝึกการปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การสร้างวิถีชีวิตที่สมดุลละ การสร้างสมดุลระหว่างความต้องการในชีวิตประจำวัน และการหาความสงบ เช่นการมีเวลาพักผ่อนหรือทำงานที่มีความหมายเพื่อเติมเต็มความรู้สึกสงบในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางสู่ความสงบแห่งใจได้เช่นกัน